มาถึง Belgium กันทั้งที สิ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือเบียร์ค่ะ อ่า วันนี้นะคะ เราจะพามาลองเบียร์ของ Belgium กันนะคะ อืม อันนี้เราก็เดินมาที่ Christmas market นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เราก็มาถึงหน้าร้านนะคะ เราก็เตรียมตัวที่จะสั่งนะคะ อืม เจ้า เจ้าของร้านพนักงานในร้านน่ารักมากเลยค่ะ เล่นกล้องกับเราด้วย ยิ้มแย้มแจ่มใสเนาะ อ่า มาดูเบียร์ที่เราจะกินนะคะ ก็จะเป็นเบียร์ที่ขึ้นชื่อของ Belgium นะคะ ก็คือตัว Laffe Laffe นะคะ อ่า แล้วแต่คนจะเรียกเนาะ ภาษาไทยเราก็ลาเฟ่อะไรอย่างนี้นะคะ อ่า เขาก็จะมีไป drink กันนิดหน่อย ลูกค้าอาจจะซื้อให้ อืม หลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะมาคิดตังเรานะคะ แก้วหนึ่งก็จะตกอยู่ที่ประมาณ ห้า ยูโร ห้า ยูโรก็คูณ สามสิบหก ไปก็ประมาณเกือบสองร้อยนะคะ แล้วก็เขาจะคิดเงินเราเพิ่มอีก สาม ยูโร ก็คือ สาม ยูโรเนี้ยค่ะ เป็นค่าแก้วเนาะ ถ้าเรานำแก้วมาคืนนะคะ เราก็จะได้เงิน สาม ยูโรตรงนี้คืน ตอนนี้นะคะ ในยุโรปส่วนใหญ่ก็คือจะให้แก้วเรา อืม ไป อ่า ได้มาแล้วค่ะ ดูซิ น่าดื่มมากเลย อ่า ก็จะเป็นสไตล์เบียร์ดำเนาะ อืม มันก็จะเข้มๆหน่อยนะคะ อ่า เสร็จแล้วเราก็เดินไปหาที่นั่งดื่มนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนอาหาร เราสามารถซื้ออาหารนะคะ ไปนั่งทานกันได้นะคะ ก็จะมีสองซุ้มในละแวกนี้ ตลาด market ที่นี่จะมีอยู่หลายตลาดอยู่เหมือนกันนะคะ นะ คนที่ซื้อมาแล้วก็มายืนจิบ ยืน drink กันตรงนี้ได้นะคะ บางคนก็ซื้ออาหารมาทาน อาหารที่นี่ก็จะเป็นพวกสปาเกตตี้ เฟรนช์ฟรายนะคะ อืม ก็อากาศเย็นๆนะคะ จิบเบียร์ไปเรื่อยๆ จิบแป๊บเดียวก็หมดแก้วนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันใหม่นะคะ โอเคค่ะ รีวิวเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ